สวัสดีจ้า เก็บไข่คือเก่าจ้า พู้นน่ะ ไข่เสี่ยงไว้ใต้โต๊ะเนาะจ้ะ เก็บไข่คือเก่าล่ะจ้า คนเลี้ยงเป็ดไข่ตื่นมาก็เก็บไข่เนาะจ้ะ นี่ พู้นเจ้าของเพิ่น ยังบ่ทันได้หนี ยังบ่ทันได้ออกจากฟักไข่อยู่เนาะจ้ะ เต็มอยู่ เก็บได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ มาอัปเดตให้เบิ่ง เพิ่งเก็บได้ครึ่งเดียวเนาะจ้า โซนทางเดียว นี่เก็บโซนทางนี้ เหลือทางพู้นเนาะจ้า เพิ่นกำลังเก็บอยู่ แล้วก็ในล้อรถเนาะจ้า ในล้อรถก็บ่ทันได้เก็บเนาะ นี่จ้ะ ยังบ่ทันได้เก็บเนาะจ้ะ ก็รู้สึกว่ามื้อนี้ก็ไข่หลายอยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้เพิ่มหลายอยู่ โซนทางพู้นก็น่าจะได้อยู่ห้าหกแผงเนาะจ้ะ มุมทางนั้นทางนี้มา เก็บมา โอ้ย เมื่อย เก็บไข่เมื่อย ตอนนี้เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นจะบ่ค่อยไข่ยายแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นจะไข่ เพิ่นจะรู้จัก รู้จักหม้องไข่แล้ว ก็เพิ่นจะบ่ยายแล้ว มื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งคือเก่า คือซุมื้อนั่นล่ะเนาะจ้ะ คนเลี้ยงเป็ดไข่ตื่นมาก็เก็บไข่ รายได้ก็รู้สึกว่าก็พึงพอใจอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ว่ามื้อนี้ได้จักแผง อัปเดตจ้า มื้อนี้ก็ได้ยี่สิบกว่าแผงเนาะจ้ะ ยี่สิบกับอีกห้าฟองจ้ะ ก็รู้สึกว่ามื้อนี้ก็เพิ่มขึ้นมาหลายอยู่เนาะจ้ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อจ้า มีทั้งราคา มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งจ้ะ ศูนย์เก้าแปดสองหกหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสามจ้า แต่ตอนนี้ออเดอร์เราก็ยังมี
ถึงวันที่ยี่สิบห้า
ถึงวันที่ยี่สิบห้าเนาะจ้า ตอนนี้คิวถึงวันที่ยี่สิบห้า เป็นนำผู้ให้อาหารหล่อล่ะจ้า เป็ดก็เลยไข่หลาย
เราให้เราให้อาหารดีดูครับนี่ เบทาโกบาลาน เราไม่ใช่อาหารขี้หมูขี้ไก่นะครับ
เราให้ของเบทาโกเนาะจ้า
นี่ปลายังเบทาโกบาลานเลยครับ เราไม่ใช่เอาอาหารขี้หมูขี้ไก่มาให้กินนะครับ เป็ดเราสุขภาพแข็งแรงดีทุกตัว
ฉีดวัคซีนครบห้าเข็มเนาะจ้า เป็ดอยู่นี่ แข็งแรงทุกตัวจ้า ผู้ใดสนใจไข่สนใจเป็ดก็สั่งได้เด้อจ้า เป็ดพร้อมไข่เนาะจ้า สนใจขี้เป็ด ขี้แต่ขี้เป็ดตอนนี้ก็บ่ทันได้พอขายเนาะจ้า เพิ่นก็สั่งมาหลายอยู่แต่ว่าแม่ค้าก็ยังเอาใส่สวนยางเจ้าของอยู่เนาะจ้า มื้อนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะจ้า มื้ออื่นเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะจ้า